อ่ารอบนี้เราเตรียมตัวมาดี รู้อยู่แล้วว่าพี่แกต้องเข้าสักวัน
新しいモビルスーツが追加されました。
นี่เลยถึงจะขึ้นชื่อว่า uc engage แต่มันก็คือ unicorn gundam ที่ติด ไฮเปอร์เมกาลันเชอร์ หรือเปล่าว่าจำชื่อไม่ได้ โอเคถูกละ รุ่นติดตั้ง ไฮเปอร์เมกาลันเชอร์
新しいキャラクターが追加されました。
แล้วก็ต้องมาพร้อมกับเขาคนนั้นที่รู้กันดี
力ずくじゃ何も解決しない。
กี่ร่างแล้วครับพี่ที่มีในเกมเนี้ย <laughs> แล้วก็อีเวนต์แคนวอลแคนบัตเทิลไม่มีอะไร เดี๋ยวค่อยมาลงก็ได้ เรามีเพชรอยู่แล้ว ไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ ถ้าเราเชื่อมั่นนะมันก็ออกง่ายๆอยู่แล้วครับ รับตัวก่อน
プレゼントが届いて報酬を受け取りました。
มาเลย ลุย ออกสามตัวแรกโชว์ไป ไม่ออก เริ่มปกติ ถ้ามันออกก่อนนั่นแหละไม่ปกติ มาสิบไข่แรก ลุย ไม่มีโหลดนิ่งเงียบ แต่ดูก็ได้ เผื่อมีลุ้น อ่าไอแปดออกมา ไอยอยไม่โผล่ อ่าแต่ชามา
せはせんよ。
ไม่น่าจะได้แหละ ไม่มีการการันตี ยกเว้นถ้ามัน โอเค ไม่มีปัญหาต่อ ไปต่อ อืมนี่เงียบเลย <laughs> นี่เงียบเลย ไม่มีแบบให้ส่งให้สัญญาณอะไร ไปต่อเลย ด้วยความโมโห อ้าวมีโหลด ออกง่ายแหละ ไม่แน่ใจได้ว่าไอยูนิคอร์นล่างนี้มัน limit อะไรหรือเปล่า เอา คุณไอยอยมาเหมือนเดิม แต่ไอยอยก็ไม่มาเหมือนเดิม <laughs> แต่ช้าก็ยังมาคุย ปลอบใจ มีต่อไหม ไม่มี อ๋อโอเค หลอกหลอก <laughs> โหลดหลอกนี่หว่า อ๋อ โหลดตัวใหม่ ไอจิมทีพาวเวอร์ ไม่เป็นไร เฮ้ย โหลดแล้ว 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 โอ้โห ดูตอนแรกนึกว่าจะ นึกว่าจะล่อหมด เอ้า แต่ทำไมไม่โหลดอ่ะ ไม่มีฮาโร่ เอ้า เดี๋ยวโหลดผีปะเนี่ย อ๋อ นี่ไง
人が人に罰を与えるなどと。
คราวนี้ไอหย่อยมาแล้ว ไอหย่อยมาพร้อมกับนิวกันดั้ม
粛清しようというのだよ。
พร้อมกับชาที่อัปเกรดเป็น sazabi การันตีแน่นอนอันนี้ อ่ะ เอาฉากเท่ๆไป กราฟิกอย่างกับปาจิงโกะ ไม่เคยเปลี่ยน แต่มาในรูปแบบเกมมือถือ เฮ้ยสอง ยู อาร์ เลยเหรอสองตัวหรือเปล่า อ้าว เอามึงมาไงนี่ เดี๋ยวนะถ้าถ้าอันนี้มาก็แสดงว่าตู้ limit นั่นแหละ ว่าแต่พี่พี่มาไงเนี่ย ตู้คุณภาพอะครับพี่ <laughs> Double Fin Funnel เฉย อ่าต่อไปน่าจะมาแล้วแหละ <laughs> ถ้าไม่มานี่ก็โดนถีบเลยอะ เออ uc engage มาพร้อมกับยูนิคอร์น ถือปืนขนาดไหนเออเพิ่งสังเกตมันถือบีแมกนัมอยู่ดีนี่หว่าตอนแรกนึกว่าแบบโยนทิ้งไปแล้ว แบบยูนิคอร์นที่เลิกเสพติดบีแมกนัมอ่ะเออแล้วฉากข้างหลังก็มี เอฟ เก้าสิบเอ็ด Twin Vesper กับ วี ทู Assault Buster ด้วย
これは
เซฟ
大変な強運をお持ちのようですね。
ไปทั้งหมดสี่สิบไข่ไป ต่อไปก็พีบานาด ยี่สิบไข่ไม่ยากเย็นหรอก โอ้แต่แบบอยากอยากแบบภาพดันเลยทันทีไม่อยากมานั่งลุ้นเงี้ย ไม่ทันใจ ถ้าภาพดันก็คือรู้แน่ๆว่าได้แน่นอน เฮ้ยมีต่อ อาการันตี แน่ๆ ไปชาเคาน์เตอร์ไหมไม่ไป เฮ้ยอาจจะออกแล้วก็ได้นะ สักที หา มึงมาไงเนี่ยไอ้หย่อย <laughs> สองรอบนะ เมื่อกี้ก็ริวเดี๋ยวมันวินมาเนลรอบนึงนะ แล้วไม่มีบทพูดอะไรด้วยอ่ะ
大変な
ทำไมอามูโร่เป็นใบหรือว่า
ね。
เกี่ยวกันนั้นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่สู้ไม่เสียงอะไรด้วยนะ อ่ะไล่ไป ยูนิคอร์นต่อไหม แต่ดูทรงแล้วน่าจะยาก เออตามนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวไปเก็บเพชรแป๊บมีอีเวนต์ให้เก็บตั้งเยอะในรอบนี้ มาสามพันแรก มีโหลดแบบเออช้านิดนึงแบบคิดไปเอง เออชอบโมโนเก่งกับเราอะ ไม่แน่มันจะโอเคขอบคุณครับ เย่ออกง่ายเกิน <laughs> ดีจุง
私にも命が見える。この裏切り者が！
最後まで諦めちゃダメだ。
งี้ก็ไม่มีอะไรลุ้นแล้วในอนาคตอะ
つもりはない。やってやるさ。
ได้ของทุกอย่างที่ครบหมดแล้ว
たかが石ころ一つ。
อยากรู้เหลือเกินว่าจะมีอะไรแปลกๆเข้ามาอีกหรือเปล่า <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะมี Fake Out ด้วยเหรอเอ้ยไม่เอามาแบบว่ามาเป็นระเบิด Fake Out แล้วเป็นไอหยอยอีกรอบนึงนะ โอเคเป็นเป็นพี่คนดีคนเดิมเหมือนเดิม นึกว่าแบบไอหยอยจะมากวนตีนอีกรอบนึงละ ขอบคุณนะครับพี่บานาชลิงส์ อ่าปิดจ็อบไปอีกร่างหนึ่ง
大変な強運をお持ちのようです。
ไอ้นี่ก็เสียไปสามสิบหุ่นก็สี่สิบก็ลงมาแล้วเสียทั้งหมดเจ็ดสิบไข
お願いだ、お願いだから邪魔をしないでくれ。
มาจัดโชว์หนึ่งหนึ่ง เอฟ เก้าหนึ่ง ไปเลยแบบว่า เหมือนไปตั้งกระทู้ว่าระหว่าง Unicorn Hyper Mega Launcher กับ เอฟ เก้าหนึ่ง Twin วี เอส บี อาร์ ใครเก่งกว่ากัน <laughs> เวอร์ชัน uc engage Only
何も解決しない。
แต่บอกก่อนนะว่าอันนี้มันเป็นแค่อาวุธเสริมในมือถือเท่านั้นนะ ไม่นับเป็นนาคานอนจริง เผื่อใครไม่รู้ก็ uc engage เนื้อเรื่องรอบนี้ก็มาเป็นแนว crossover ให้อารมณ์คล้ายๆ G-Gen นะครับ แบบเพราะพระเอกทุกคนที่เป็นใน ยู ซี มาร่วมมือกันเพื่อ สู้กับตัวร้าย
何も解決しない。
อย่างไอ้นี้ก็เป็นเนื้อเรื่องของ เอ่อ เออ เป็นของอุโซเป็นหลัก เป็นเหตุการณ์ในแองเจิลฮาโร่แล้วก็มีแจมมาด้วย บานาดกับยูนิคอร์นถือปืนใหญ่เอย ซีบุ๊ก ขับ เอฟ เก้าหนึ่ง Twin Vesper หรือ วี เอส บี อาร์ นั่นแหละ แล้วก็มีแถมมาเป็นเซซิลี่ด้วย แต่อุโซกับ Victory ทู เวสต์บัตเตอร์คงไม่ต้องพูดถึงมั้งเรื่องของตัวเองอะ่ะ เดี๋ยวต่อไปก็เป็นของ
何も解決しない。
เนื้อเรื่องชาเคาน์เตอร์ แต่แถมมาด้วย คามิลกับจูโดมาแจม เรียบร้อย ผลประกอบการคือยูนิคอร์นชนะเพราะ เราเป็นคนเล่นเอง <laughs> ไม่มีอะไร
こんなことしている場合じゃないんだ。
นะสรุปพี่แกยังถือหมดนะครับ ทั้งบีแมกนัมกับไฮเปอร์เมกาลันเชอร์ ถ้าปืนใหญ่ข้างหลังไม่ได้ใช้ก็ติดไว้ ข้างหลังนั่นแหละ
任務達成です。
ให้อารมณ์ประมาณแบบ Long Range Finale ของ
こちらが今回の報酬になります。
นิวกันดั้ม แล้วก็เหมือนเดิมตามวิธีโห เปมาทุกครั้งสมัยใส่รอบนี้น่าจะต้องเปลี่ยนรูปปกเป็นยูนิคอร์นเฉพาะเวอร์ชันนี้แล้วมั้งเพราะว่ามันเป็นการมากันครึ่งทางของ unicorn gundam กับ uc engage เอาง่ายๆว่ามันเป็นยูนิคอร์นที่โผล่มาในเฉพาะเวอร์ชันของ uc engage นะครับ ที่เหลือก็รอเผื่อไปลงในโอเปอร์สักวันหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ก็ลอยตัวแล้วไม่มียูนิคอร์นออกมาล่างย้อมแมวอีกแน่ๆถ้าไม่มีอะไรพิสดารมาอีกนะ